สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะเซลกันค่ะ
อาจารย์พีจาก Aroma Coffee Academy ครับ
วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ก็ต้องมาพบกับเมนูพิเศษต้อนรับเทศกาล
Halloween
เอ๊นะคะ วันนี้มาด้วยกันถึงสามเมนูนี้เลยเนาะพี่หน้าตาสวยงามมากทุกเมนู
ใช่ครับ ขายได้แน่นอนช่วง
ใช่
วัน Halloween
ใช่ แล้วก็วิธีทำก็ง่ายมากๆด้วยเนาะพี่พีเนาะอืม
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราดีไซน์มาทั้งเอสเปรสโซ่มาทั้ง cold brew แล้วก็ไทย
ที่
tea
โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูทั้งสามเมนูนี้กันเลยค่ะ
ไป ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูแรกเลยนะคะ เมนูแรกมีชื่อว่าอะไรคะพี่พี
ครับ Spooky Dark Tea ครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
อ่านะครับ วัตถุดิบก็คือที่นะครับ ก็คือจะเป็นชา original นะครับของอโรมา
นี่นะคะ ตัวชาไทยหัวสิงนะคะ ซึ่งเป็น original ของอโรมาเราเลยใช้เท่าไหร่คะพี่พี
ใช้ใช้แค่ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ก็คือสกัดมา หกสิบมิลลิลิตร นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ความหอมของชาไทยแตะจมูกมากๆนะครับ
อ่า ค่ะซึ่งความหอมอย่างเดียวไม่พอเราต้องการความเข้มด้วยวันนี้
ใช่ครับ ซึ่งเราสามารถ blend นะครับด้วยนะครับผงชาไทยของอโรมานะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาเท่านั้นนิดเดียวก็จะเพิ่มความเข้มแล้วก็ความหอมของชาไทยได้มากขึ้นครับ
อือฮึ อ่าโอเค ต่อไปค่ะพี่พี
อ่ะนอกจากตัวชาแล้วนะครับ เราก็จะมีส่วนผสมของความนมนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเราจะเป็น spooky แบบ healthy นะครับจะได้
ค่ะ
slim slim นะครับด้วยใส่การใส่นมของ
อืม มิลแลบนะคะ เป็นนมแอลมอนด์ของ Milk Lab นะคะ ซึ่ง Milk Lab มีให้ลูกค้าเลือกถึงห้ารสชาติเลยเนาะพี่พีแต่วันนี้เราเลือกใช้เป็นตัวแอลมอนด์อัตราส่วนใช้เท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ
อ่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร วัตถุดิบหมดยังคะพี่พี
ยังครับ คราวนี้นะครับมันจะมีความ dark เนาะนะครับ
อืม
เราก็จะมีในส่วนของช็อกโกแลตนะครับของดาวินชีนะครับ
นี่เลยค่ะ ตัวดาวินชีนะคะ ซอสช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เอ่ย
อ่า สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ เพื่อมาตกแต่งข้างแก้วให้เป็นความ
อ่า
dark นะครับ
ให้มีความสวยงามนั่นเอง
แล้วก็ได้ความแบบเป็นช็อกโกแลตผสมกับชาไทยนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีความแบบเป็นนะครับโฟมนะครับสี
แดงๆอืม
แด งนะครับด้วยนะครับโฟมนมนะครับ แล้วก็ตัวสตรอเบอรี
นี่ค่ะของดาวินชีเหมือนเดิมนะคะกับ
่
European Strawberry นะคะ ตัวนี้ใช้เท่าไหร่คะ
ใช้แค่ ห้ามิลลิลิตรนะครับ
อ่า
เพื่อแต่งสีตัวโฟมเท่านั้น
จริงๆวัตถุดิบมีไม่เยอะเลยเนาะหลักๆก็จะมีตัวใบชา
ใช่ครับ
มีตัวซอสแล้วก็จะมีตัวไซรัป
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็จะมีตัวนมนิดหน่อย
อ่าใช่ครับ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในร้านอยู่แล้ว
เดินไปแค่อโรมาช็อปนะครับ
อืม
มีครบจบเลย
ครบจบเลย โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูแรกกันค่ะ
ไปครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตัวครีมโฟมก่อนนะครับโดยใช้นะครับตัวนมสดนะครับสองออนซ์และวิปปิ้งครีม
ค่ะ
สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ตีให้เป็นโฟมหนาๆนะครับเพื่อตกแต่งนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตัวชาไทยนะครับ ให้มันดูแบบเป็นมีโฟมสีเลือดนะครับ เพราะว่านะครับ นอกจากเราจะตีโฟมแล้วเนี่ย เราจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วยครับน้องการเทได้เลย
นี่ค่ะ European อ่า
อ่า นะครับก็จะกลายเป็นโฟมนมนะครับ สีนะครับ ออกเลือดบางๆนะครับ
สี อ่าแดงๆชมพูชมพูหน่อย ถ้าอยากได้เข้มก็สามารถเพิ่มได้อีกหน่อยไหมคะพี่พี
ได้ครับ
อืม
แล้วก็เอามาราดข้างบนก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้แบบส่งผลกับรสชาติอะไรมากเนาะพี่พีมันเป็นแค่เหมือนแบบการ
ใช่ครับ
decorate ให้มันสวยงาม
ครับ ก็เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ decorate ข้างบนอีกทีหนึ่งโอเค
โอเค
ได้ละนะครับ
ได้แล
เราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ
้ว
ต่อจากนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมานะครับ mix ชาไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือนำชาไทยที่สกัดมาแล้ว หกสิบมิลลิลิตร
มิลลิลิตรค่ะ
นะครับ ก็นะครับใส่ลงถ้วยผสมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ผงนะครับ ชาไทยนะครับ
หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่านั้นเองนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มแล้วก็ความหอมนะครับ
ค่ะ อ่า
ของชาไทยได้มากขึ้นเห็นไหมครับสี
อ่าใช่สีมันก็จะแบบมีความป๊อปขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดแล้วก็ตอนนี้กลิ่นคือหอมมาก
อ่านะครับ กลิ่นแบบหอมแบบว่า
ใช่
เอ่อ ตอนแรกมันหอมละมุนเนาะแต่ตอนนี้มันหอมกระแทกจมูกนะครับอ่า
ใช่ใช่ตอนแรกมัน ใช่ค่ะมีความตัวชากระแทกขึ้นมาเลย
กระแทกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็น้องการเอานะครับ
ค่ะ
ตัวนม mix ได้เลยครับ
ได้ค่ะตัว
วันนี้เราใช้นมอัลมอนด์นะครับ
แอลมอนด์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
จะเปลี่ยนเป็นโอ๊ตได้ไหม
ได้
อ่า
เป็นโอ๊ตก็ได้ เป็นแอลมอนด์ก็ได้เนาะ เพื่อความแบบ healthy
โอ้สีสวยมากนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เป็นชาไทยอัลมอนด์รสชาติเข้มข้นของชาไทยแท้ๆ
อือฮึค่ะ
นะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งข้างแก้วนะครับ ให้มีความเป็น
ค่ะ
spooky dark นิดนึง
วันนี้ใช้แก้วกี่ มิล คะ
สิบหก ครับจะเป็นแก้ว
อืม
to go ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เราออกกล้องเราก็ต้องใช้แก้วที่
สวยหน่อย
สวยหน่อยนะครับ
สิบหก ออนนะคะ ไม่ใช่ มิล นะคะ
อืม
คน
อ่า นะครับ เราก็จะป้ายข้างแก้วนะครับ ตามที่เราอยากจะป้ายเนาะนะครับ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วว่า Halloween อ่ะ มันก็จะมีความแบบว่าเป็นแบบความ dark dark หน่อยความแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเนาะ
ครับ
แต่ว่า
แล้วก็เราสามารถแต่งด้วยโอริโอข้างในได้ด้วยเพราะชาไทยนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวอัลมอนด์นะครับ ผสมกับโอริโอเนี่ยเข้ากันดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้มันดูแบบมีเหมือนเลือดคลั่ง
<laughs>
<laughs> เป็นคนคลั่งไหม
เป็นคนคลั่งแต่คลั่งอย่างอื่นค่ะ
คลั่ง คลั่งอะไรจ๊ะ
คลั่งรักค่ะ
ไอไม่เฮลให้หน่อยเหรอ
<laughs> พี่ เดี๋ยววันเองค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งนะครับอ่ะฝากถือ
ได้ค่ะ แค่นี้จริงๆก็สวยแล้วเนาะพี่พีเนาะ
ใช่ครับ อ่านะครับ แล้วก็น้องกันก็จะเทตัว
ชาไทย
ชาไทย
อู้สีสวยมากทุกคน
แล้วก็ดูเป็น
เนี่ยแบบเข้ากันหมดเลยเนาะเพราะว่า Halloween อ่ะเขาก็จะมีแบบความสีส้มของแบบฟักทอง
Halloween น ใช่ครับ
pumpkin อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีความแบบเข้มๆหน่อย
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เป็นแบบธีมแบบแดครา
อ่านะครับ
อ่า
แล้วต่อมานะครับ เราก็จะตกแต่งด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอนะครับ ตัวสตรอเบอรี่นะครับ อีกนิดนึงเพื่อเอามาราดให้มันเป็นโฟมเลือดนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า
อ่า ก็เหมือนแบบว่า top ข้างบนใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ครับ แล้วก็โรยด้วยนะครับ ตัวโอริโอบด
จริงๆเมนูพวกนี้กันชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถแบบรังสรรค์ความคิดได้เนาะว่าแบบเราอยากจะแบบตกแต่ง
ใช่
decorate ยังไงแล้วแบบมันเหมือนเป็นความแบบ challenge ท้าทายด้วยนะ
เป็นตามจินตนาการของเราเนาะนะครับ
เนาะเออเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วอืม
น้อย เอากี่ตัวดี
สองตัวค่ะให้ค้างคาวเป็นคู่ค่ะไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะ
สองตัว เออเดี๋ยว เราก็จะได้คู่ด้วยนะครับ
นี่อู้
โอเคแค่นี้นะครับ
สวยมากอืม
เราก็ได้เมนู Spooky Dark
ที่โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่สองกันค่ะ
Tea ไปครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูที่สองกันค่ะ เมนูที่สองมีชื่อว่าอะไรคะ
อ่า Bloody Ruby
โอเค มีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่พี่
วันนี้ก็จะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่นะครับ ซึ่งเราจะทำเอานำเอสเปรสโซ่นะครับ มาตีโฟมนะครับ ใส่กับสตรอเบอรี่เพื่อให้มันเป็นเลือดผุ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 ดนะครั่บ
อาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเลือดผุดๆเนี่ยทำยังไง
ครับวันนี้เราจะใช้กาแฟบ้าน
ค่ะ ห้วยหวายนะคะ ตัวนี้เป็น Washed Process ค่ะ ซึ่งจะมีความ taste note เดี๋ยวจะได้เป็นพวกแบบ brown sugar แล้วก็ black tea เนาะพี่พีอืม
อ่า เดี๋ยวเราจะไปชงมาทำเมนูกัน
ค่ะ ตัวนี้ใช้เป็น double
ใช่ครับ ชงแบบ ratio หนึ่งต่อสองนะครับใช้
ค่ะ
สิบแปด กรัม สกัด สามสิบหก กรัมครับ
โอเคค่ะ อ่ะ อื่นๆก่อนพี่พีแล้วมีอะไรอีก
อ่า ส่วนผสมนะครับมันต้องเป็นสีเลือดเนาะนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แน่นอน สตรอเบอรี่ของดาวินชีขาดไม่ได
นี่เลยนะคะ
้นะครับ สิบห้า มิลลิลิตร
European Strawberry นะคะ เป็นไซรัปนะคะ จากดาวินชีเนาะสิบห้ามิลลิลิตร
ใช่ครับ
ค่ะ
มีความเข้มสีออกแดงแล้วก็หอมหวานจัดจ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะผสมกับความเปรี้ยวนะครับของเลมอนดาวินชีนะครับอืม
นี่เลยนะคะเป็นตัวน้ำเลมอนเข้มข้นนะคะ เพราะว่าดูจากส่วนผสมที่ใช้แล้วอัตราส่วนนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียวห้ามิลลิลิ
ห้ามิลลิลิตร
ตร
นะคะอ่า
แล้วก็ให้มีความมีเนื้อมีหนังของของเหลวนะครับอ่า
โอเค
แล้วเราจะใช้ยูซุ fruit base
นะคะ ปริมาณเท่าไหร่เอ่ย
สิบห้า มิลลิลิตร
สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ขอขายของหน่อยนะคะ เป็น fruit base ที่ขายดีมากๆ ของอโรมานะคะ ตัวนี้จะมีความเข้มข้น
ใช่ ขายดีอันดับหนึ่ง
หนึ่งเลยนะคะ หาซื้อได้ทุกช่องทางของอโรมาเลยอ่าโอเค
ใช่ครับ
ต่อไปค่ะ
เราก็นะครับมีให้มีความเป็น mixologist นะครับ เราจะใส่น้ำ
ค่ะ
mixed berry นะครับ
อ่า
หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น ginger ale สามสิบ มิลลิลิตร
โอเคค่ะ
นะครับ
นั้นเดี๋ยวไปทำเมนู
เดี๋ยว ไปทำเมนูกัน
เย้ ตาแด
โอเค
นี่นะคะ เราแวะไปสกัดช็อต
เป็นเอสเปรสโซ่บ้านห้วยหวายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราไปทำโฟมเอสเปรสโซ่กันนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ด้วยการตีนะครับ ให้เกิดโฟมตัวนี้นะครับ จะทำให้นะครับตัวเอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับ มีความละมุนขึ้นนะครับ
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
ลดความขมนะครับ
มันมีแบบอากาศเข้าไปเนาะ ไปตีอืม
ใช่ นะครับ แค่นี้เห็นไหมครับ ก็ขึ้นโฟมแล้ว
ใช่
อ่า เดี๋ยวนะครับ น้องการนะครับ เทตัวนี้มาครึ่งหนึ่งครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มาครึ่งหนึ่งอ่า เราก็จะได้เป็นเห็นไหมครับ เอส
เออมันก็จะมีอ่าใช่
โฟมแดงๆ
มันก็จะมีความแบบว่าสี สีออก มีความเหลือบเหลือบแดงขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักเก็บไว้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะ mix ส่วนผสมนะครับ
วันนี้แก้วใช้เท่าไหร่คะพี่พีใช้
วันนี้ใช้แก้วไซส์ สิบสองออนซ์นะครับ
อ่าโอ้สวยมาก
เป็นมินินะครับคือจริงๆก็คือสามารถที่จะใส่ในแก้ว mix ได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเค mix จากแก้วนี้ให้ดูไปก่อนแล้วค่อยเท
อ่าได้
เททุกอย่างรวมลงกันเลยครับน้องการ
ได้ ก็คือยูสุนะคะ
ครับ
แล้วก็
อ่า
เลมอนน้ำเข้มข้นนะคะของดาวินชีค่ะ
เลมอน ครับ
แล้วก็ไซรัป
ไซรัป
สตรอเบอรี
ค่รับ แล้วก็น้ำ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเททุกอย่างลงไปเลย
อ่าใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บให้หมดนะครับ
โอเค เก็บให้ อย่าให้เหลือค่ะ
เก็บให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ แล้วก็คนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีที่ตีอยู่แล้วเนาะ ก็เอาตัวนี้มาตีได้เลย เพื่อทำให้เกิดความเข้ากันโดยที่แบบเร็วขึ้นนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อไวมาก
ก็จะเป็นสีเลือดนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาประกอบเมนูกันนะครับ
ค่ะ
โดยใช้แก้วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำแข็งไอซ์บอล
ไอซ์บอลตัวนี้นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะทำง่ายมากนะตัวไอซ์บอลเพราะว่าเขาจะมีเป็นแม่พิมพ์อ่ะเดี๋ยวขอหยิบ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
อุปกรณ์หน่อยนี่นะคะ แม่พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ จริงๆหาซื้อได้ทั่วไปเนาะพี่พีเนาะแบบอ่าไดโซะก็มี
ใช่ มี
ร้านแบบขายเบเกอรี่อะไรทั่วไปก็มีเนาะก็หาซื้อได้ก็แค่แช่เก็บไว้ในตู้ในร้านได้เลย
ครับ แล้วก็ เป็นก้อนปุ๊บก็ออกมาสับทำเพิ่มทำเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะเทในส่วนของตัวนะครับมิกนะครับลงไป
ใช่ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ตัวน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้น้ำแข็งแบบธรรมดาเนาะพี่พีมีการผสม
ครับ เอ่อ เป็นลิ้นจี่นะครับ
อืม
ลงไป
แล้วก็มีเหมือนน่าจะเป็นบลูเบอรี่ไหมคะอ่า
ใช่ครับแล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่
ก็จะมีความแบบสวยงามอ่ะเนาะ
คือ ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
อะไรเหลือๆก็ใส่ไป
ใช่อย่างที่กันบอกอ่ะ เมนูแบบ ดี ไอ วาย แบบเนี้ยมันคือเมนูที่แบบเป็นแบบ
อ่า
ความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็นะครับ เทนะครับ
ใช่
ตัวสตรอเบอรี่โฟมเอสเปรสโซ่ลงไป
อ่าโอ้ยสวยมาก
อ่า แล้วก็
ซึ่งเมนูความคิดสร้างสรรค์แบบเนี้ย ถ้าใครแบบขี้เกียจคิด เราคิดให้แล้วเนาะพี่พีก็เนี่ยมากดติดตามเราได้
ใช่นะครับ มา take course ได้เลยนะครับ
เนาะอืม
อันนี้เราก็นะครับนำลิ้นจี่กับบลูเบอร์รี่นะครับ มาตกแต่งข้างบนนะครับ ให้มันเป็นลูกตา
ว้า
นะครับ
ว แค่นี้จบหรือยังนะ
อ๋อ น่าจะยังเนาะ <laughs> นะครับ
<laughs>
อ่า เดี๋ยว
นี่ค่ะทุกคน
เราก็จะมีเมนู คือมันเป็นโฟมที่แบบหยุดเซตตัวง่ายนะครับ
อืม
ก็แค่นี้เราก็มีเมนูนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่แนว mixologist นะครับเสิร์ฟในวัน
ใช่นะคะ Halloween ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูที่สามเมนูสุดท้ายกันค่ะ
ไปครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูที่สามมีชื่อว่าอะไรคะพี่พี
เมนูที่ชื่อว่า Apple Vampire
เย้นะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เป็นเมนูกาแฟเหมือนเดิมนะครับก็คือจะเป็น
ค่ะ
cold brew นะครับ
นี่นะคะ
ซึ่ง cold brew วันนี้นะครับที่เราทำนะครับ จะเป็นของบ้าน
ห้วยหวายค่ะ เป็น Washed Process นะคะ ซึ่งกาแฟตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เราทำเป็นเอสเปรสโซ่ไปแล้วนะวันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำนะคะ
ใช่ครับ
ว่าตัวนี้ก็สามารถทำเป็นตัวเมนู cold brew ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือวัตถุดิบเดียวสามารถทำ decorate ทั้งสองเมนูเลย
ได้ create ได้เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้อัตราส่วน
อ่า
cold brew มาได้ยังไงคะพี่พี
ครับ ก็คือ หนึ่งต่อแปด นะครับ ก็คือใช้นะครับ
ค่ะ
อ่า กาแฟ หนึ่ง ส่วน น้ำ แปด ส่วนนะครับแล้วก็นะครับ
ค่ะ
แช่ด้วยน้ำธรรมดานะครับ
ค่ะ
สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็มากรอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับบรรจุขวดแบบนี้ได้เลย
ค่ะ ซึ่งขวดตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ ฮาริโอ นะคะ เรามีขายนะคะ ขวดทำโคบู
ใช่ครับ
อ่า โอเคค่ะ อันนี้ใช้มาเท่าไหร่คะตัวนี้
เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ
เก้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาเช็คกับส่วนผสมดังนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือมี Apple Sunshine นะครับ
นี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไร fruit base เหมือนกันเนาะ อ่า Apple Sunshine ตัวนี้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้น มีเนื้อของแอปเปิลอยู่ในน้ำ
ปริมาณมาก
ปริมาณมากนะคะ ก็ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะตัวนี้
อ่า ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ
โอเคยี่สิบมิลลิลิตร
แล้วก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะครับ
ต่อไปค่ะ
ด้วยเลมอนเหมือนเดิมแค่ ห้ามิลลิลิตร
นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำเลมอนเข้มข้นนะคะ ของดาวินชีนะคะ ก็ใช้อัตราส่วนที่น้อยมากๆนะคะ แต่ให้รสชาติที่ ปังๆ
ครับ
อืม
ตอนนี้เราใช้ Apple Sunshine โทนเหลืองเนาะแต่แวมไพร์ต้องแบบโทนสีแดงนะครับ
ค่ะ แดงค่ะ
เราก็เลยใส่สตรอเบอรี่นะครับของ
ดาวินชีนะคะ
ดาวินชี
ตัวนี้ก็ใช้เลือกใช้เป็นตัว European Strawberry นะคะ ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะพี่พี
แค่ ห้า มิลลิลิตรนะครับ
อ่า ห้ามิลลิลิตร ค่ะ
จะเห็นได้ว่า สาม เมนูที่ผ่านมาใช้วัตถุดิบใกล้เคียงกันหมดเลยหรือตัวเดียว่กันหมด
ใช
แสดงว่าเรา create ได้เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ซื้อไว้นะคะ ก็สามารถ create เมนูได้ วันนี้ก็สามเมนู สองถึงสามเมนูเลยอืม
ครับ แล้วสุดท้ายก็เพิ่มความ sparkling นะครับด้วย ginger ale สามสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบเมนูกันครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเป็นเมนูการ shake นะคะ ก็นี่เลยนะคะ เปิดตัวกระบอก shake ของเรานะคะ แล้วก็
ใส่น้ำแข็งนะครับ ประมาณครึ่งนะครับ
ครึ่ง
กระบอกเชกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เททุกอย่างผ่านน้ำแข็งลงไปเลยนะครับ ตัวแรกเป็น
ใช่ค่ะ Apple Sunshine ค่ะ
ครับต่อมาเป็นเลมอน
แล้วก็ตัวเลมอนนะคะ
ต่อมาก็เป็นสตรอเบอรี่คร
สตัรอเบอรี่ค่ะ
บ แล้วก็ ginger ale นะครับ
นี่ก็หาได้ซื้อทั่วไปเนาะ อาโรมาไม่มีขายนะคะตัวนี้
ใช่ครับ <laughs> นะครับ แล้วก็จะเป็น
Cold brew
ตัว นางเอกคือโคบู
ค่ะ บ้านห้วยหวายนะคะของเราเนาะ อันนี้ก็ เก้าสิบมิลลิลิตร
ใช่ครับ ต่อมาก็นะครับ ก็จะทำการเชคนะครับ
เชคเลย อ่า
อ่า นะครับ ก็คือลักษณะการเชค
ไม่ ไม่ ไม่ต้องใช้เมนูอะไรมาก เอ้ย ไม่ต้องใช้ท่าอะไรมากนะคะ
ใช
เพราะว่าวัตถุดิบเราอร่อยอยู่แล้ว
่ ใช่ครับ ก็คือเป็นแค่แบบเชคธรรมดานะครับ
อ่าอันนี้ก็คือให้พอแบบมันคลุกเข้ากันเย็นๆเนาะ
ให้ได้เข้ากันนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็วันนี้น้องกันเลือกเป็นแก้วทรง
อืม หอมมากทุกคน
ขาสูงเนาะ อืม นำน้ำแข็งนะครับ
ล็อกไอ
ร็อกไอซ์นะครับ
ซ์
ใส่ลงไป
อ่า
นะครับ เดี๋ยวต่อไปน้องกันนะครับลินนะครับ
เทได้เลยใช่ไหมคะ
ลงไปได้เลยครับ
อืม
อ่า ดีครับ ไปเรื่อยๆเลย
แต่จริงๆแล้วตัวเมนูพวกนี้เนาะ พอหมดเทศกาลอะไรไปแล้วอะก็ยังสามารถเอามาทำแบบ
ครับ เอามาเป็นเมนูปกติได้เลยนะครับ
เนาะ เป็นเมนูแบบเพิ่มมูลค่าเนาะให้กับของร้าน
อ่า แล้วเราก็ตกแต่งแอปเปิลนะครับ ต่อไปเราจะ decorate ด้วยการ burn ก้าน cinnamon นะครับ ตัวนี้กลิ่นหอมอบเชยมากๆนะครับ แล้วก็ปักด้านข้างได้เลยนะครับ เมนูนี้แบบเรียกน้ำย่อยมาก เพราะเราได้กลิ่นของก้าน cinnamon นะครับ โอเคนะครับ
อืม
แค่นี้ก็มีเมนูเสิร์ฟว้าวๆ แอปเปิล
แวมไพร์
แวมไพ ร์
เย
เย้
เรียบ้ร้อยแล้วนะคะ กับ สาม เมนูต้อนรับเทศกาล Halloween นะคะ ง่ายเนาะพี่พีเนาะวันนี้
ใช่ครับกับ Product นะครับแค่กาแฟนะครับมาทั้งเป็นเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็เป็นตัว
ค่ะ
cold brew แล้วก็ชาไทยนะครับแล้วก็วัตถุดิบของอโรมานะครับไม่กี่รายการนะครับเราก็สามารถ
โคบู ค่ะ ใช่ค่ะ
create เมนูเหล่านี้ได้แบบเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมนูพวกนี้นะคะ เราก็เป็นแบบคิดแค่ sample เนาะ หรือถ้าลูกค้านะคะขี้เกียจคิด อยากจะให้เราคิดให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมา take course
ที่ Aroma Coffee Academy นะครับด้วยหลักสูตร Cafe Design นะครับเรียนสอง
ค่ะ
วันนะครับเหมือนเป็น consult ในการทำหลักสูตรให้คุณเลยครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะเปิดร้านนะคะ ก็แนะนำที่เป็นหลักสูตรขายดีของเรานะคะ กับตัว Cafe Management นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้เรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ Basic Barista เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็การแบบ Management
ใช่ครับเรียนสอง
อืม
วันนะครับปูพื้นฐานในความรู้ของการเป็นบาริสต้านะครับแล้วก็ฝึกทักษะการชงวันที่สองทำ
ค่ะ ค่ะ
checklist สิบ ขั้นตอนทำตัวเตรียมตัวเปิดร้านนะครับวางแผนอย่างครบวงจรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือนึกถึงเราได้เลยนะคะ ที่ Aroma Coffee Academy เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ยังสามารถ take course กันได้นะคะ ของเดือน อ่า ตุลา เอ่อ พฤศจิกาเนาะ แล้วก็ตัวธันวาเนาะ พี่พีเนาะอืม
ใช่ครับมีทุกเดือนเลยนะครับ
โอเคค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการจะเปิดร้านนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ Lion Three Star ได้เหมือนกันเนาะ เรามีครบวงจรนะคะ ตั้งแต่เครื่องชง เครื่องบด เครื่องปั่น หรืออุปกรณ์อื่นนะคะ ในร้านก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เหมือนกันอ่าโอเคค่ะ
ครับ
งั้นวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ขอตัวไปปาร์ตี้ Halloween ก่อนนะ
ใช่
วันนี้นะคะ
นะครับ
อันนี้เป็นแค่พ็อปในการถ่ายคลิป
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวพ็อปจริง
คืนนี้
เอ อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ขอตัวไปก่อนเนาะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ คลิปดีๆแบบนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ